เมนูนี้กำลังเป็นเทรนด์ฮิตในขณะนี้เลยนะคะ นุ่มเบาทำง่ายใช้วัตถุดิบหลักเพียงแค่ 3 อย่างเท่านั้นเอง คลิปนี้นะคะเราจะมาลองตีไข่ขาวด้วยส้อม และทำการอบแบบใช้เตาอบและไม่ใช้เตาอบ สูตรต้นฉบับเขาจะใช้แป้งข้าวโพดในการทำค่ะ แต่คลิปนี้เดี๋ยวป้าจะมาทดลองใช้แป้งทั้งหมด 6 ตัวให้ดูนะคะ ว่าแป้งตัวไหนทำได้หรือทำไม่ได้ ลิงก์สูตรต้นฉบับทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เอาละค่ะไปเริ่มลงมือทำกันดีกว่านำไข่ขาวมา 1 ฟองค่ะ ป้าใช้เป็นไข่เบอร์ 2 นะคะ ภาชนะที่ใช้ส้อมที่ใช้ตีจะต้องสะอาดปราศจากคราบมัน ถ้าใครมีเครื่องตีใช้เครื่องตีได้หรือจะใช้เป็นตะกร้อมือก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีใช้ส้อมตีแบบนี้ค่ะ ในการตีนะคะ ให้ตีไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ไม่เอาแบบว่าวนซ้ายทีวนขวาทีนะ ตีไปในทิศทางเดียวกันไข่ขาวจะขึ้นฟูง่ายกว่า ตีจนกระทั่งไข่ขาวนะคะ ตั้งยอดได้แบบนี้ค่ะ เมื่อไข่ขาวตั้งยอดได้แล้ว เติมน้ำตาลทรายลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าจะใช้ช้อนกลางตวงก็ 1 ช้อนกลาง ช้อนกลางในความหมายของป้าคือช้อนสั้นสีเงินที่เอาไว้ตักกับข้าวอะค่ะ ถ้าใครจะชั่งเป็นน้ำหนักก็ใช้น้ำตาลทราย 12 กรัม ตามด้วยแป้งข้าวโพด 1 ช้อนชา ถ้าจะใช้ช้อนกลางตวงก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าจะชั่งน้ำหนักก็ประมาณ 2.5 กรัม ตีจนกระทั่งตั้งยอดแข็ง วิธีตีเหมือนเดิมนะคะ ไม่ตีซ้ายทีขวาทีค่ะ ให้ตีไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าใครกลัวว่าจะคาว สามารถเติมกลิ่นวานิลาลงไปได้เล็กน้อยค่ะ คลิปนี้ป้าไม่ได้เติมกลิ่นวานิลา มันก็ไม่คาวนะคะ เพียงแต่ว่าไข่ไก่ที่นำมาใช้งานจะต้องเป็นไข่ไก่สดๆ ไข่เก่ามักจะทำให้เกิดกลิ่นคาวในขนมค่ะ การตีด้วยส้อมแบบนี้ทำได้ก็จริงแต่ต้องบอกก่อนว่าตัวฟองที่ได้นะคะ มันอาจจะไม่ละเอียดแล้วก็ไม่อยู่ตัวเท่ากับการใช้เครื่องตีเด้อ ใครมีเครื่องตีใช้เครื่องตีโลด อันนี้ป้าตีได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใช้เครื่องตีเนี่ยจะตีให้มันแข็งกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าป้าไม่ไหวแล้วค่ะ เมื่อยค่ะ นำส่วนผสมที่ได้ ตักใส่ลงไปบนถาดที่ปูด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบนะคะ อันนี้เป็นไข่ขาว1ฟองก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตีด้วยส้อมมันจะออกอ่อนๆหน่อย อยากทำใหญ่กว่านี้นะคะ ก็เพิ่มปริมาณไข่ขาวอย่างเช่นชิ้นนี้ป้าใช้ไข่ขาวไปฟองครึ่ง แล้วก็ตีด้วยเครื่องตีแบบมือถือค่ะ จะเห็นได้ว่าไข่ขาวที่ได้นะคะ จะมีลักษณะแข็งอยู่ตัวมากกว่าการใช้ส้อมตี อยากใช้ไข่2ฟอง3ฟอง4ฟองอะไรก็ได้นะคะ แล้วคูณสูตรเพิ่มเอาเองได้เลยค่ะ พยายามเกลี่ยตัวไข่ขาวให้ดูเรียบเนียนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ คือเคยลอง create ทำเป็นตะปุ่มตะป่ำให้เหมือนก้อนเมฆจริงๆแล้วผลปรากฏว่าพอเอาเข้าไปอบอะค่ะ ส่วนที่มันแบบว่าแหลมขึ้นมาสูงขึ้นมาเนี่ย มันอบออกมาแล้วสีมันจะแบบว่าเข้มกว่าจุดอื่นทำให้สีของตัวขนมที่ได้ดูไม่สวยไม่สม่ำเสมอนะ ถ้าใครจะอบด้วยเตาอบ ให้ใช้ไฟบนล่างในการอบป้าไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ ก่อนอบอย่าลืมวอร์มเตาอบก่อนด้วยนะ วิธีการวอร์มเตาอบก็คือเปิดเตาตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิที่ต้องการจะใช้อบสัก 15-25 นาทีค่ะ แล้วแต่เตาแล้วแต่รุ่น จากนั้นถึงนำขนมเข้าไปอบ ในการอบค่ะเราจะใช้ไฟ 150 องศาเซลเซียสนะคะ อบเป็นเวลา 25-30 นาที ซึ่งระยะเวลาตรงนี้แต่ละคนอาจจะใช้ไม่เท่ากัน เตาแต่ละตัวไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับขนาดขนมความหนาความสูงของตัวขนมเราด้วยนะจ๊ะ ขนมเมื่ออบเสร็จค่ะ หลังจากนำออกมาจากเตาอบ เขาจะค่อยๆเหี่ยวลงบ้าง เป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจ ชิ้นนี้มาจากการอบด้วยเตาอบ และใช้เครื่องตีในการตีไข่ขาว ส่วนชิ้นนี้เป็นการตีไข่ขาวด้วยส้อม เพราะตีไข่ขาวยอดแข็งน้อยกว่านะคะ ตัวขนมหลังจากอบก็จะดูเหี่ยวกว่า เนื้อด้านในของขนมที่ตีด้วยส้อมค่ะ ก็โอเคอยู่นะ มาต่อกันที่การอบด้วยเตาแก๊ส เปิดแก๊สไฟแรง นำหม้อหรือกระทะแนะนำให้ใช้แบบก้นหนาๆนะคะ จากนั้นวางตะแกรงเหล็กลงไป ถ้าไม่มีก็สามารถใช้เป็นภาชนะที่ทนความร้อนได้วางลงไปแบบที่ป้าใช้ค่ะ จากนั้นปิดฝาให้สนิทนะคะ ตั้งไฟแรงทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาที เปิดฝาออกนำขนมวางลงไป มันอาจจะมีควันเกิดขึ้นในกระทะเป็นเรื่องปกตินะคะ เมื่อนำขนมวางลงไปแล้ว ปิดฝาค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนเป็นเวลา 10-15 นาที หรือจนกระทั่งตัวขนมของเราเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ไฟกลางค่อนอ่อนของป้าคือประมาณนี้นะคะ อยากให้สังเกตเนื้อขนมสีขนมของเราเป็นหลักค่ะ เพราะว่าระยะเวลาที่ใช้มันอาจจะแตกต่างกันแต่ละเตาแต่ละบ้าน เมื่อเนื้อขนมเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วนะคะ ให้เร่งไฟขึ้นค่ะ ใช้เป็นไฟกลาง ไฟกลางป้าคือประมาณในรูปนี้นะคะ อีกประมาณ 5-7 นาทีหรือจนขนมเนี่ยมันมีผิวรอบๆที่สีเข้มขึ้นแบบนี้ นี่คือหน้าตาขนมที่ได้จากการอบด้วยเตาแก๊ส ค่อยๆแกะขนมออกจากกระดาษไขรองอบ มันอาจจะมีเนื้อขนมบางส่วนติดที่กระดาษไขนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ค่ะ และนี่คือเนื้อขนมด้านในจากการอบด้วยเตาแก๊ส โอเคเลยนะ สีสวย แล้วก็นุ่ม เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองการใช้แป้งชนิดต่างๆทำกันนะคะ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ตัวไข่ขาวป้าจะใช้อย่างละครึ่งฟองนะคะ ทำเยอะนี่กินไม่ไหวแล้วนะ ตอนนี้จุกมากๆ แล้วป้าก็จะผสมสีลงไปในไข่ขาวด้วยค่ะ เพื่อที่จะแยกนะคะว่าชิ้นไหนเป็นแป้งประเภทไหน ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าขออนุญาตใช้เครื่องตีเด้อไม่ไหวแล้วค่ะ มือล้าไปหมดแล้ว ตักเนื้อขนมที่ได้จากแป้งชนิดต่างๆ วางบนกระดาษรองอบ ขนมอาจจะชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้างแตกต่างกันไปเล็กน้อยนะคะ แบ่งไข่ขาวมาไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ แป้งทั้งหมด 6 สี 6 ชิ้นที่เห็นอยู่นี้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ สีส้มแป้งข้าวโพด สีเขียวแป้งข้าวเจ้า สีเหลืองแป้งมัน สีม่วงแป้งโกกิ สีฟ้าแป้งสาลีอเนกประสงค์ และสีชมพูค่ะ แป้งข้าวเหนียว แป้งอื่นๆขออนุญาตไม่ทดสอบแล้วนะคะ เหนื่อย เอาแค่นี้ก่อนเนาะ หลังจากนำเข้าอบ ป้าทำการสลับถาดในระหว่างการอบด้วยค่ะ เผื่อจะมีไฟบางจุดของเตาอบไม่สม่ำเสมอนะ หลังจากนำออกจากเตาอบค่ะ อย่างแรกที่เห็นขนมที่ทำจากแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แฟบแบนแตะตั้งแต่ออกจากเตา ตัวถัดมาที่แบนตามมาก็คือแป้งโกกิหรือแป้งทอดกรอบไม่ได้หมายถึงว่าแป้งเขาไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่เหมาะสม ตัวที่แบนเป็นตัวถัดมาคือแป้งข้าวเหนียว แล้วถัดมาเป็นคิวของแป้งมัน มีแป้ง2ตัวที่ยังคงสภาพอยู่ได้ดีที่สุดคือแป้งข้าวโพดและแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพดและแป้งข้าวเจ้านะคะ ขนมที่ได้มีการหดตัวเล็กน้อยค่ะ เป็นเรื่องปกติแต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดเหมือนแป้ง4ตัวที่ได้แฟบไปก่อนหน้านี้แล้ว
ตัวที่เป็นแป้งมันนะคะ เขาจะไปแฟบเอาด้านล่างนะคะ มันก็เลยจะเห็นไม่ชัดนะ ด้านบนยังดูโอเคอยู่ค่ะ แต่ข้างๆย่นเยอะเหมือนกัน
ดูเนื้อขนมด้านในของแป้งแต่ละชนิดกันนะคะ แป้งข้าวโพดเนื้อขนมด้านในดูแน่นเต็มดีค่ะ เห็นไหมคะ จะค่อนข้างฟูแบบนี้เลย แต่อันนี้มันคือไข่ครึ่งฟองอะนะคะ ก็อาจจะดูแบนนิดนึง แต่ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ เนื้อขนมที่ทำจากแป้งข้าวเจ้าถือว่าโอเคค่ะ เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในกรณีที่ไม่มีแป้งข้าวโพดนะคะ อันนี้คือเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับแป้งชนิดอื่นๆที่ใช้ในคลิปนี้นะคะ แป้งข้าวเจ้าจะด้อยกว่าแป้งข้าวโพดนิดนึงค่ะ ตรงที่ว่าเนื้อขนมผิวด้านนอกอะค่ะ เขาจะชื้นง่ายกว่า แป้งมันด้านข้างมันจะเหี่ยวๆ แต่ว่าก็ถือว่ายังโอเคอยู่ค่ะ ถ้าไม่มีแป้งข้าวโพด ไม่มีแป้งข้าวเจ้า แป้งมันเป็นตัวเลือกที่ดีรองลงมา แป้งข้าวเหนียวแฟบแบนเนื้อขนมด้านในไม่เต็มค่ะ กินแล้วมันไม่นุ่มไม่ฟูเห็นไหมคะ มันเป็นโพรง แป้งสาลีอเนกประสงค์ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เนื้อด้านในแบบว่าแบนแต๊ะแต่ไม่ฟูไม่อะไรเลยนะคะ ไม่โอเค ส่วนแป้งทอดกรอบหรือแป้งโกกิก็เช่นกันค่ะ ย้ำนะ ไม่ใช่ว่าแป้งโกกิไม่ดี ใช้ชุบทอดอร่อยเลยล่ะค่ะ เพียงแต่ว่ามันไม่เหมาะกับการนำมาทำเมนูนี้เท่านั้นเอง ผลการทดลองที่ได้มันอาจจะไม่เป๊ะไม่ 100% นะคะ แต่ว่าป้าก็ทดลองทำมาหลายชิ้นเพื่อทดสอบดูเหมือนกันค่ะ ผลมันออกมาเป็นแนวโน้มเดียวกันนะคะ ถ้าไม่มีกระดาษรองอบแบบนี้เนี่ย แนะนำว่าให้ทาน้ำมันบางๆที่ถาดนะคะ จะช่วยได้ อย่าเทเนื้อขนมลงบนถาดโดยตรงโดยไม่ทาน้ำมันหรือไม่รองกระดาษไขนะคะ เพราะว่ามันจะติดถาดแบบนี้เลยค่ะ ขนมตัวนี้เมื่อทำแล้วกินเลยก็จะดีนะคะ คือถามว่าเก็บได้ไหมป้าทดลองเก็บใส่ถุงมัดยางนะคะ เก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาเนี่ย มันก็เก็บได้ไม่เสียแต่ว่าผิวมันนะคะจะชื้นแล้วก็แบบดูไม่น่ากิน อันที่ใส่ถุงรัดยางเก็บไว้นอกตู้เย็นก็ชื้นเช่นกันค่ะ ตัวเนื้อขนมเมื่อตีเสร็จแล้วควรจะรีบนำเข้าไปอบทันทีนะคะ ไม่ควรตั้งทิ้งไว้รออบนานค่ะ เพราะว่าไข่ขาวที่ตีไว้เนี่ยมันจะค่อยๆเริ่มฝ่อแล้วก็เหลวขึ้นเรื่อยๆ ถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตร ไข่ไก่นะคะ ตีเป็นไข่ไก่ทั้งฟองไปเลยนะคะ 3.50 บาท ราคานี้เป็นราคาไข่ไก่เบอร์ 2 แบบยกแผง ใครซื้อปลีกก็อาจจะแพงกว่านี้ น้ำตาลทราย 30 สตางค์ แป้งข้าวโพด 26 สตางค์ แป้งข้าวโพดคิดจากแป้งข้าวโพดถุงเล็กนะคะ ที่ 200 กรัม 21 บาท รวมต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตร 4 บาทกับ 6 สตางค์ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ต้นทุนที่คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะนู่นนี่นั่น ถ้าถามว่าอร่อยไหม รสชาติเป็นยังไง อันนี้มันแล้วแต่คนชอบนะคะ มันก็จะหวานหวานนุ่มๆ คล้ายๆกับการกินขนมสายไหมอะค่ะ แต่ว่าเป็นสายไหมที่มีเนื้อแน่นกว่า ถ้าใครอยากจะผสมสีลงไปนะคะ ผสมลงไปได้ตั้งแต่ตอนตีไข่ขาวเลยได้ค่ะ หรือว่าจะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองก่อน แล้วค่อยใส่สีลงไปตอนที่เติมแป้งเติมน้ำตาลก็ได้นะจ๊ะ สีที่ใช้เป็นสีน้ำก็ได้สีเจลก็ได้ส่วนสีผงยังไม่เคยลองค่ะ เอาละค่ะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วย วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ